สบายดี มื้อนี้ช่างต๋องก็ พาลงมาเบิ่ง แลวไฟกวาดเบิ่งแลวตะข่ายไฟ นะครับ ที่ว่ามันอยู่นำป่านำดงนี่แหละย้านว่ามัน ขาด นะครับ ย้านมันหลุดมันขาดนะครับ ออกมา กับทีมงานนะครับ แยกกันนะครับผม สองสามคนนะครับ ว่าช่างต๋องก็สิ ขี่ไปทางนั้นน้อยจักหน่อยหนึ่งนะครับผมขี่มอไซค์ไป นะครับ เพราะว่า แต่ก่อนมันจะเป็นอ่า ลานเก็บซื้อมันนะครับผม แล้วหลังจากนี้ มันอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ มันก็เลย ให้ไงบ่ได้ครับ เพิ่นบ่ให้มันไงนะครับ เพราะว่ามัน ไง เข้าสู่เขตเศรษฐกิจของเพิ่นนะครับ ก็เลยโจะนะครับ บ่ให้เฮ็ดพอลานนะครับ อยู่ใน ต่างขี่รถ เลาะเบิ่งธรรมชาติดินเนาะครับเนาะ มันก็ยังเป็นป่าอยู่ครับ เป็นป่า รกเรื้ออยู่คือเก่านะครับผม ยังรกยังเรื้ออยู่คือเก่าครับ นะครับ นี่ก็เบิดเท่านี้นะครับผม สิค่อยไปเบื้องนั้นตื่มอีกเนาะครับเนาะ ยังเป็นธรรมชาติคือเก่าเด้อครับเด้อ ว่ามันเป็นป่าเป็นดงเป็นธรรมชาติคือเก่า นะครับ บ่มีลานมันนะครับบ่มีลานมันก็สิเป็นลานเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของพ่อแม่ประชาชนนะครับแถว เขตบ้านใกล้ๆนะครับวัวควายช่างต๋องแหน่ไปจั่งซั้นล่ะครับ <laughs>